ขาหายหรือยังคะ
อันนี้หกอาทิตย์แล้วค่ะตอนนี้
หกอาทิตย์แล้วคุณหมอคุณหมอล้ม
ข้างซ้ายข้าง ใช่ล้มค่ะ
ล้มจากอะไรนะ
อ่าจริงๆแบบไม่รู้เรื่องก็เลยไปปีนตู้แล้วไม่รู้ว่าขึ้นไปทำไมไม่รู้เหมือนกัน
อืมแล้วมันหงายเหรอคะ
แล้วก็ แล้วก็จากการประเมินก็คือประเมินว่ามันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยประเมินแล้วก็ลงมาได้อะไรเงี้ยเวลาลงมานี่ขาคู่สวยเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันหัก <laughs> หักเฉยเลย
คือสองข้างเลย
ใช่ใช่เนี่ยอายุจริงๆอายุสี่สิบบวกเนี่ยมันต้องต้องเริ่มระวังแล้ว
ค่ะ มันต้องระวังมากเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าอาจจะมีเรื่องกระดูกบางละ
ค่ะ อื
ค่ะใช่
มค่ะวันนี้ คุณหมอจะมาในเอ่อมามาแนะนำสินค้าตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้ ชื่อว่า
ดรนุ้ยคอลลาเจนค่ะ
ดรนุ้ยคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้เราต้องชงดื่มยังไงคะ
หมอนุ้ยนะคะเจ้าเจ้าของแบรนด์ดรนุ้ยคอลลาเจนค่ะแนะนำตัวก่อน
ค่ะ
ค่ะก็คือคือเนี่ยก็เหมือนที่บอกคือประสบปัญหาเลยก็คือ พอผู้หญิงอายุสี่สิบบวกเนี่ยก็จะเริ่มมีกระดูกบางละค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็เดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังว่ากระดูกบางกับกระดูกพรุนเนี่ยมันต่างกันยังไง
ค่ะ อันนี้ต้องใส่กี่ช้อนคะ
อันนี้ปกติแล้วถ้าถ้าจะทานคอลลาเจนน่ะถ้าจะเอาเรื่องกระดูกอ่ะส่วนใหญ่ต้องใส่ประมาณ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมก็คือประมาณสองช้อนค่ะ
สองช้อนอ่ะเมื่อกี้หนึ่งช้อนนะจ๊ะอันนี้สองช้อนนะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกข้อเข่าข้อกระดูกก็แนะนำเป็นคอลลาเจนชนิดที่สองเท่านั้นนะคะ
ค่ะก็คือไททู
ใช่ ไททูใช่ค่ะ
ไททูนะคะ
ไททูมันจะจำเพาะเกี่ยวกับอ่าพวกกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อเงี้ยมากกว่าแต่ว่าคือถ้าเป็นผิวผมเล็บอะไรเงี้ยธรรมดาก็จะเหมาะกับคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งมากกว่าค่ะ
ค่ะราคาเท่าไหร่อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ราคาวันนี้ตกอยู่ที่หนึ่งกระปุกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสี่บาท
ราคาเท่าไหร่นะคะ สองร้อยห้าสิบสี่บาทเหรอ
สามกระปุกอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบบาทนะคะ ราคาโปร
มันเหมือนนมนม กล้องไม่ชัดอะค่ะ ใช่ปะกล้องไม่ชัดปะชัดไหม
ละลายง่ายไหมแม่
ละลายง่ายมันเหมือนนมนม
ใช่ใช่ออกออกเป็นกลิ่นนมเพราะว่าปกติคอลลาเจนมันจะคาวๆก็เลยแบบก็เลยทำให้ไม่คาวเลยเพราะว่าเป็นคนแบบกินปลาแพ้กุ้ง
นิดนึงนมนมเหมือนโยเกิร์ตนิดนิดอะค่ะ อือหือ อ่า
<laughs> ก็เลยก็เลยทำมาแบบเอออย่าคาวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อยู่ในตะกร้าอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสี่บาทนะคะ
ค่ะ อืมนี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม
สองร้อยเก้าสิบสี่บาท
นี่ สองร้อยเก้าสิบสี่บาทต่อกระปุกใช่ไหม สองร้อยเก้าสิบสี่บาทปะในตะกร้าเราเท่าไหร่อ่ะ
ใช่สองร้อยเก้าสิบสี่บาทค่ะ
ใครกดได้เท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบสี่นะคะนี่เลยนะคะ คอลลาเจนมันจำเป็นขนาดไหนอะคะกับร่างกาย
คือถ้า คือถ้าสี่สิบบวกอ่ะถือว่าถือว่าค่อนข้างจำเป็นเลยเพราะว่าเราก็จะเสียไปเรื่อยๆแล้วก็อายุสี่สิบมันจะเสียแบบมากๆขึ้นไปเลยอะค่ะ
อือหือ ค่ะ
เหมือนเป็นกราฟพุ่งขึ้นไปเลย
อืมเห็นเขาว่าคอลลาเจนเราอ่ะจะเริ่มไม่ผลิตตั้งแต่อายุยี่สิบห้านี่จริงไหมคะ
ค่ะ ก็จริงค่ะเพราะว่ามันจะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอสี่สิบบวกเนี้ยมันจะขึ้นไปปีละ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ขึ้นไปพรวดๆเลยตอนสี่สิบอ่ะก็ก็จะสังเกตเห็นว่าเออดูแก่เร็วขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ร่างกายก็เริ่มเสื่อมที่สี่สิบบวกกระดูกก็เหมือนกัน
เราก็จะต้อง
ค่ะ
ต้องเติม
ใช่ คือผู้หญิงอ่ะกระดูกจะจะเริ่มบางตั้งแต่อายุสี่สิบกว่าขึ้นไป
ค่ะ
ตอนที่หมดประจำเดือนมันก็จะแบบบางแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม
ซึ่งกระกระดูกบางเนี่ยบางคนไม่รู้ บางคนไม่รู้ว่าถ้าเป็นเครื่องยิงกระดูกเฉยๆอย่างเงี้ย มันก็ก็คิดว่าใช้ได้แล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าจะวัดจริงๆมันต้องไปเข้าเครื่องที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเครื่อง เด็กซ่าสแกน
อ่า
ใช่ แล้วถ้ามันต่ำกว่าลบสองจุดห้าอันนี้ก็คือเป็นกระดูกพรุนแล้ว ถ้ากระดูกพรุนเนี่ยมันก็จะเสี่ยงหักได้ง่าย
ค่ะ
เวลาล้มก็จะกระดูกหักได้ง่ายกว่า
มีคนถามว่ากี่กรัมคะ
อันนี้อันนี้ปุกหนึ่งใส่ไว้แสนค่ะ
แสน
ใช่แสน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทานได้นานเท่าไหร่คะคุณลูกค้าถาม
ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเน้นข้อกระดูกก็เป็นวันละสองช้อน
วันละสองช้อนนะแบบนี้
ใช่วันละสองช้อนก็ก็จะตกอ่าได้ประมาณสิบวันค่ะ
สองช้อนสิบวันนะคะแล้วสามารถชงดื่มกับกาแฟหรือน้ำส้มอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่คอลลาเจนก็จะชงอะไรที่มันใสๆได้ดีค่ะ
ใสๆนะคะ
ใช่แล้วมันกลัวน้ำตาลมากเลยก็อย่าพยายามชงใส่อะไรที่มันหวานเพราะว่าน้ำตาลมันทำให้เราแก่
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นน้ำแบบน้ำผลไม้ที่มันไม่ได้มีน้ำตาลเติมแต่มันเป็นความหวานจากผลไม้อย่างเงี้ยค่ะได้ไหม
ก็พอได้อยู่ค่ะจริงๆถ้าถ้าเป็นน้ำผลไม้แนะนำเป็นแบบผลไม้ไม่แยกกากเพราะว่ามันจะมีพวกไฟเบอร์ด้วย
พอได้อยู่โอเค อื
มันจะช่วยเรื่องดูดซึมได้ด้วยมันก็จะดูดซึมดีดีขึ้นไปมากกว่า
ม ค่ะ
ราคาตอนนี้นะคะ ในตะกร้านะคะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบสี่บาท
ในตะกร้าเท่าไหร่เอ่ย สองร้อยเก้าสิบสี่นะคะ
ค่ะถ้าสามกระปุกอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาทนะคะ
กี่กระปุกนะเมื่อกี้
สามกระปุก
สามกระปุกแปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองราคาดีมากเลยทุกคน
สามกระปุกจะคุ้มกว่า
ใช่ค่ะตกกระปุกเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยเออสามสามร้อย
นี่เลย
สามร้อยนิดนิด
ค่ะ
ตัวนี้แนะนำถ้าเกิดแนะนำให้ทานเย็นมากกว่าร้อนใช่ไหมคุณหมอ
อาร้อนก็ได้แต่ว่าอย่าเกินหกสิบองศา
หกสิบองศา
ก็คืออย่าเดือดปุดๆแต่เอาประมาณอุ่นๆกำลังกำลังโอเค
อืม ค่ะประมาณจริงๆแล้วอ่ะเราชงดื่มกับน้ำอุณหภูมิห้องน่าจะดีที่สุดไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอุณหภูมิห้อง
เนาะชงดื่มง่ายแบบนี้นะคะรสชาติออกนมๆเหมือนโยเกิร์ตอะทุกคนไม่เหม็นคาวนะคะชงดื่มง่ายมากเลย
จริงๆมันมีจะมีตะกอนได้บ้างนิดนึงจากตัวแคลเซียมค่ะเพราะว่าในนี้ใส่แคลเซียมเข้าไปด้วย
ค่ะ ใส่แคลเซียมด้วยในนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างอะคะ
ใช่ ก็มีคอลลาเจน type หนึ่งคอลลาเจน type สองแล้วก็มีวิตามินที่เกี่ยวกับการดูดซึมคอลลาเจนทั้งหมดค่ะอย่างเช่นวิตามินซีมีวิตามิน
ค่ะ
ดี สาม ด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีพวก shark cartilage ที่ช่วยสร้างเกี่ยวกับพวกอ่าน้ำข้อต่อด้วยก็คือก็คือคิดให้ครบหมดเลยไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรอีกแล้วค่ะ
ค่ะ เอ่อคุณบีอันนี้ทานผสมกับน้ำเปล่าดีที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากชงดื่มกับน้ำอื่นๆก็เอาน้ำที่ใสๆ
ใช่ใช่
ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะเพราะคอลลาเจนจะกลัวน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะคอลลาเจนไม่ควรดื่มกับน้ำตาลเพราะน้ำตาลมันทำให้ร่างกายเราแก่อักเสบนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ชงดื่มนะคะใส่น้ำเปล่าก็ได้แบบนี้นะคะใส่สองช้อนดื่มวันละสองช้อนตักชงชงง่ายนะคะตัวนี้มีแคลเซียมอยู่ในนี้ด้วยมีวิตามินซีด้วย
ใช่ ใช่ใช่อันนี้ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็บริจาคให้พี่น้องช่วยภาคใต้ด้วย
มี ค่ะช่วยภาคใต้นะคะสาธุค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
โอ้ยมาแล้ว
มีคูปองนะคะตอนนี้ในช่องเหลือ สองร้อยสิบเก้า บาททุกคน
อ้าวจริงเหรอ
สองร้อยสิบเก้าบาท
นี่แจกเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวขอดูซ้ำ
สองร้อยสิบเก้า บาท แพ้กุ้งทานได้ไหมคะ
เหมือนแจกเลยจริงๆแพ้ปลาทะเลไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ว่าแพ้กุ้งทานได้อยู่ค่ะ
แพ้กุ้งทานได้แต่ถ้าใครแพ้น้ำทะเลไม่แนะนำนะ
ถ้าส่วนตัวก็แพ้กั้งค่ะ
อ้าว
จ๊ะ
แล้วอย่างนี้กระปุกนึงเนี่ย
ไม่แพ้กุ้งแพ้กั้ง
แพ้กั้งใช่แพ้แบบแพ้แบบแอดมิดเลย
นี่เป็นหมอใช่ไหมครับเนี่ย
ใช
ใช่ค่ะ
่
ที่ที่ตกกระไดนะ
ใช่ตกกระไดค่ะ
ค่ะวันนั้นวันนั้น
ใกล้แล้วใกล้หายละ
วันนั้นที่พี่เลยป้าย
เออรู้แล้ว
คุณหมอเลยกลับมาใหม่
วันนั้นมาหาพี่เป๊กอะนั่งรถเข็นมาเลยแต่วันนี้เดินแล้ว
เดินแล้วเลิศอย่างนี้ต้องอีกอีกนานไหมคะ
เริ่มเดินกระเพกได้บ้างละ
กว่าที่มันจะปกติ
ก็อีกสักสองสัปดาห์ค่ะแต่ว่าคงต้องใส่อันนี้อีกเดือนนึง
อ๋อ เพื่อแบบ
ใช่
ประคองไว้ก่อนนะคะ
ประคองประคองไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ นี่เลยวันนี้นะคะกินตอนไหนคะมีคนถามกินตอนไหนคะ
เนี่ยปัญหาข้อกระดูก ไอ้กินตอนเช้าตอนท้องตอนเช้าผสมเครื่องดื่มก็ได้ค่ะสะดวกดีหรือไม่ก็ตอนกลางคืนก่อนนอนตอนท้องว่างก็ได้ค่ะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ น่าจะเข้ามาใหม่
ก็กระดูกผิวผมเล็บค่ะ
กระดูกผิวผมเล็บนะคะกระดูกผิวผมเล็บนะคะ
ใช่ใช่ พวกข้อต่อข้อเข่าที่ที่มีปัญหา
แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบก๊อบก๊อบแกรบแกรบลูกปวดนั่งอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ มัน พวกตัวคอลลาเจนมันจะมีประโยชน์ในข้อเข่าระยะแรกระยะที่หนึ่ง
ค่ะ
สองแล้วก็สามต้นๆค่ะ ซึ่งก็คือลักษณะที่มีอาการแบบปวดเสียวในข้อเข่ามีเสียงในข้อเข่าอันนี้ก็คือเริ่มเริ่มเป็นแต่ว่าคือถ้าข้อผิดรูปไปแล้วอันนี้ต้องผ่าตัดไปแล้วค่ะหรือไม่ก็ต้องฉีดยาเข้าข้อไปแล้วอันนี้
อืม ค่ะ
มันเป็นซองๆเหรอเนี่ย
เกินไปแล้ว มันเป็นเป็นผง
ไม่คาวค่ะ รสชาติเหมือนนมนมแบบโยเกิร์ตโยเกิร์ตค่ะ
อ่าเป็นผงผงค่ะ
กล่องหนึ่งทานได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะคุณพร
อะไรนะคะ
กล่อง
พรพิมลช่วยด้วยค่ะ
ประมาณสิบถึงยี่สิบวันค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม
ทานได้หนึ่ง สิบถึงยี่สิบวันแล้วแต่หนึ่งช้อน
ใช่ใช่
แล้วแต่ปริมาณในการตัก
หรือสองช้อน
ใช่ที่ที่เป็นผงเพราะว่ามันจะได้ปริมาณคอลลาเจนมากกว่าแบบแบบเม็ด
นะคะ อ๋อ ถ้าแบบผงจะได้ปริมาณคอลลาเจนมากกว่านะคะชงดื่ม
จะได้ปริมาณมากกว่าแล้วก็ได้ประมาณปริมาณต่อวันได้เพียงพอมากกว่า
อ่า
ค่ะ
จริงๆ ปริมาณต่อวันที่ร่างกายเราควรที่จะได้รับเนี่ย ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
คอลลาเจนควรจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ค่ะ
ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น
ต่อวัน
อย่าอย่าเกิน หมื่นสองพัน
ต่อวัน
ค่ะ
ใช่ต่อวัน
ถ้าเกิน
ถ้าเกินมันก็เอาไปใช้เป็นโปรตีนอะไรไม่รู้แล้วมันก็อึออกมา
เปลือง แล้วก็เปลือง
เป็นโปรตีนแบบเป็นโปรตีนธรรมดา
ไม่เราจะเราไม่ไม่กินพวกนี้คอลลาเจนมันมาจากไหน
อันไหนนะคะ
ที่เราต้องได้อะ
คือปกติเราถ้าเราถ้าเรากินถ้าเรากินโปรตีนเข้าไป
อาหารนะ อะไรคือคอลลาเจนคืออาหาร ขาหมูงี้เหรอ
ขาหมูก็ได้ตีนไก่อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
หรอ มันคือ
แต่ว่ามันจะเป็นคอลลาเจน
มันคือคอลลาเจน
คอลลาเจนโมเลกุลใหญ่มากๆเป็นเปปไทด์ที่ใหญ่มากๆแล้วไม่รู้เรากินเข้าไปมันก็เอาไปใช้เป็นโปรตีนอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ร่างกายเราแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เต็ม
แพ้กุ้งทานได้จ้ะ
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเปรียบเทียบเอ่อ
ที่ค่ะ
ขาหมูอย่างเงี้ยหนังหมูอย่างเงี้ย มันจะเท่ากับประมาณเท่าไหร่คือ อันเนี้ยมันหมื่นหนึ่งใช่ไหมต่อ
ต่อสัดส่วน
สองช้อน
ต่อต่อต่อ
สัดส่วน
ค่ะ
ไอ้ขาหมูมันน่าจะได้ไขมันมากกว่านะพี่เป๊ก
สัดส่วน ชิ้นหนึ่ง เอาเห็นเขาบอกเป็นคอลลาเจนคอลลาเจน
ขาหมู ส่วนใหญ่มันจะได้จากพวกขาไก่อย่างเงี้ยค่ะเจลาตินจากข้ออย่างเงี้ย
อ่
ติน
คากิอย่างเงี้ยจะมีมากกว่าที่เป็นขาหมูที่เป็นหนังๆอ่ะ
า อืม
ค่ะตัวแบบข้อจากเอ็นอะไรเงี้ย
แต่เอาให้ดีเนี่ย เราเราชงแบบเนี้ยก็คือง่ายสุดก็คือเราเราได้แบบเน้นๆไปเลย
เพราะว่าเพราะว่าคอลลาเจนพวกนี้มันผ่านการตัดเป็นโมเลกุลสั้นอยู่แล้วมันก็เอาไปใช้เป็นคอลลาเจนได้เลย
ชงดื่ม คืออันเนี้ยมันจะตรงจุดเลยว่าจะไปช่วยเรื่องอะไรอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นกินตีนไก่พวกคากิพวกนี้มันจะเอาไปใช้เป็นโปรตีนซึ่งเราร่างกายเราเอาไปใช้หย่อมไหนก็ไม่รู้
แล้วมันก็ไปได้ส่วนอื่นด้วย
อะไรประมาณนี้
ที่มันจะแบบ
แถมได้ไขมันด้วยอะไรก็ไม่รู้อะค่ะที่มัน
ใช่ไหมคะเออ ใช่ค่ะได้ใช่ค่ะมีมีเป็นโปรสามกระป๋องนะคะแล้วก็หนึ่งกระป๋องมันเท่าไหร่เองอะ
ตอนนี้
ราคาดีงามค่ะทุกคน
ราคายังอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าบาทนะคะหนึ่ง
เขาบอกว่าคุณจัสมินสั่งแบบหกกระปุกค่ะ
โอ้ ขอบคุณนะคะ เซ็ตหกกระปุกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก บาทนะคะ
ค่ะแล้วก็คุณบีบอกว่าสั่งแบบสามกระปุกค่ะ
พี่เป๊กทานคอลลาเจนไหมคะผู้ชายทานไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยเลยอ่ะ
จริงๆพี่ควรแล้วนะเพราะว่าหลังยี่สิบห้าเนี่ยมันจะเริ่มไม่
เริ่ม drop ไปทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
drop มาก
ผสม
น้ำเปล่าได้
ใช่ใช่
อย่างอื่นผสมอย่างอื่นได้ไหม
ผู้ชายเรื่องกระดูกจะดีกว่าผู้หญิงแต่ว่าเรื่องผิวกร้านน่ะจะมีมากกว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่
พี่พี่สามารถผสมกับพวกน้ำที่เป็นน้ำใสๆที่ไม่มีน้ำตาลเพราะว่าคอลลาเจนจะไม่ชอบน้ำตาล ควรที่จะเอาน้ำใสๆง่ายสุดก็คือน้ำเปล่า
เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันต้องผสมสดไหมครับหรือผสมแช่เย็นไว้ได้แล้วค่อยเขย่าใหม่
ก็ถ้าเป็นอุณหภูมิปกติมันจะละลายได้ดีกว่าค่ะ แต่ว่าน้ำเย็นก็ได้ไม่มีไม่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าถ้าน้ำอุ่นเดือดเดือดอ่ะมันจะทำลาย
สัดสัดส่วนเท่าไหร่นะน่าสนใจนะ
สองช้อน ถ้าเออถ้าในนี้มีวิซีแล้วในนี้มีวิตามินซีด้วยนะคะรสชาติเป็นรสนมนมค่ะไม่เหม็นคาวเป็นรสนมนมคล้ายๆโยเกิร์ตค่ะ
ใช่ ก็วิตามินที่ดูดเข้าผิวก็คือ
ไม่
C แต่ว่าบีบดูดไอ้ดูดเข้ากระดูกก็คือ
แล้ว
ดี สาม
ตอนตอนเช้าหรือตอนตอนก่อนนอนจะดีได้ผลมากกว่ากัน
ซึ่งมันมีหมดแล้ว จริงๆก่อนนอนมันจะมันจะตอนท้องว่างมันจะได้ดีที่สุดค่ะ
ท้องว่างดีที่สุด
ว่าง
แต่ว่าแต่ว่าตอนเช้าถ้าสะดวกก็ผสมในเครื่องดื่มใสที่ไม่มีนมไม่มีน้ำตาลเงี้ย
ก่อนทานข้าว
ก็แนะนำแบบนี้ใช่ค่ะก่อนทานข้าว
เพราะคอลลาเจนเราเนี้ยหลังยี่ห้าจะผลิตน้อยมากใช่ไหมคะ
ใช
แต่แต่คอลลาเจนนี่มันไม่ได้ทำให้
่
alert แบบกินแล้วไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวฮะ
ไม่ไม่อันนั้นคาเฟอีนมากกว่าหรือว่า B วิตามิน B เกี่ยวกับสมองคนคนละอันกันค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลย
ใช่
คุณหมอเนาะ
ใช่คุณหมอค่ะ
คุณหมอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
จัดกันนะทุกคนคอลลาเจนราคาดีมากค่ะวันนี้
คุณหมอ เอาไว้ผมลองหน่อยนะ
ขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ต้องอุ้มไหม
ะ
อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรค่ะเดินได้แล้วแข็งแรง
รีบลุกเลย
ค่ะ
ไมค์ด้วยค่ะคุณหมอคะขอไมค์
เอาเขาใหม่ค่ะ
เฮ้ยไม่ไม่มี
ขอไมค์พี่เป๊กหน่อยจ้า
มิลาเอาไว้พี่ลอง
ขอบคุณนะคะ
เออเอาให้ลองเนี่ย เฮ้ยไม่ดึงหน่อยเหรอ
อ่ะดึงก่อนดึงก่อน
ดึงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงก่อนก่อน
ไอ้ภูมิมาก็ไม่รู้เรื่องไอ้พี่
อะไรนะ
ไอ้ดีเจภูมิอ่ะ
ใครนะ
ไอ้ดีเจไอ้ภูมิอ่ะ
อ้าวเหรออยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย ไม่ไม่มีใครบอกเลย
อืม ชวนมานั่งคุยก่อนไหม
พี่ย่าประชาสัมพันธ์ให้หน่อยได้ไหมอ่ะลูกสาวเพื่อนหนูอ่ะเรือเข้าไปช่วยแล้วหลุดอ่ะตอนนี้หาไม่เจอเลยอ่ะกี้เพิ่งโทรมาร้องไห้เลย
ไม่
โอ้ยลูกสาวอยู่เท่าไหร่
ไม่ไม่มิลามิลาเอาเอารายละเอียดบอกฝนดีกว่า
อ้า
เดี๋ยวพี่บอกตรงให้นุ่นเลย ให้เขาไม่มิลาไปบอกเนี่ย
เหรอ
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่พี่ปู
ไม่
ตอนทุ่มหนึ่ง ที่เขาบอกว่า
ยี่ห้า
ใช่
โอ้โหแล้วมาบอกตอนนี้
เขาพูดไม่ได้เลยช็อกไปเลย
ลูกจิ๋วเลยอ่ะ
ผ่าแล้วค่ะ
โอ้
เอ้ยอันนี้ข่าวออกแล้วนี่
ใช่แต่ว่าแต่ว่ารายละเอียดจริงๆมันยังไม่ได้ไม่ได้บอกใครไงว่าตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่าแม่เขาช็อกไปเลย
ไม่เขาออกมาออกข่าวแล้ว
แต่ว่าเด็กก็ยังหา
คุณแม่เขาอ้วนๆหน่อยใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่อ้วนค่ะอันนี้อีกเคสนึงนะคะ
อ๋อ
อีกเคสไม่ใช่เคสนี้
โอ้ยตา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 ย
อ่ะ
เอาเพลงอะไรดี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไหนอ่ะ
เอ๊ะติดงานครับ
เอาละ
เพลงอะไรดีคะ
ได้รับงานกาชาติ
มีใครอยากฟังเพลงอะไร
ไฟนี้มันจะดีกว่าปะ ลองลองดิไอ้ปุ่มปุ่มสีชมพูอะ
แม่แม่
จากนั้น
ขอตะกร้าด้วยค่ะ
ขอไม้ด้วยจ้า
ลูกค้ามาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
อันนี้เป็น